พี่ชม เก่งมากเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ยังไงอ๋อเดี๋ยวโอเคอย่าเพิ่ง
เบิร์ดคำสิเบา
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย เอากระทีได้ไหม
โอ้ย โอ้เก่งมาก ฟังไม่ไหวเลยอะรองเท้านี้คือดีนะ
อุ้ย
ยังไงคะ
ทีมไนกี้ค่ะ
เออ
โอ้ยพี่เล่แปลให้ดี
ขอ
ได้เลย
พี่ท้ายไอติมก็
แม่เหนื่อยแม่เหนื่อย หอบ
แม่ ยาดมยาดมจะอะไร
ยาดมมาแล้ว
โอเคยาดมจะอะไร
แม่พี่อ่ะคุณใจแม่พี่
อยู่กับทีมอยู่กับทีม ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะ ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะ
เขาแพ้เขาแพ้
ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะชนะ ชนะชนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะสัมภาษณ์ใครก่อนเลย เอาสัมภาษณ์คุณมาก่อนแล้วกัน
ว่า
คุณมาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ชนะแล้วก็
คุยได้
คุยได้
เออเนาะเก่งมาก
หอบอยู่หอบ
หอบอยู่เหรอวันนี้เก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอขนมสักสองห่อได้ไหม
นี่ไงคนให้ขนม
อ๋อคนให้ขนมเลยเหรอโอ้โห วันนี้เป็นไงบ้าง
ลูกสุดท้าย
เฮ้ยคุณแนนถ้าลูกสุดท้ายไม่ได้คุณนี่แย่เลยนะคะ
ถ้าลูกสุดท้ายไม่ได้ เสียใจมาก
ยังไงยังไง
ลูกแรกพักมือ
อ่าฮะลูกสอง
ต้องมาแน่
อ่าฮะ
จะไม่ให้ผ่านต้องเอาให้ได้
อ่าฮะยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแอคเลยแอคเลยแอคเลย แอคเลยแอคเลยเออ โอ้โหแอคเลยแอคเลย อ่ะคุณตาลเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่อยู่ข้างนอก
ดีใจมากเชียร์พี่เขาจนคอแตก
เออเก่งมากทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณเพจคุณเป็นยังไงบ้างคะมัน
พักผ่อนเถอะวันนี้
อะไรนะคะ
วันนี้พักผ่อน
แต่คุณก็เก่งแล้วนะ ดีแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
หนูเหมือนเดิมอะ คำสิววันนี้ไม่เป็นไรเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรแล้วหนูร้องไห้แต่เซตสองแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อยมาก เราแบบสะบัด
พี่เราดีมาก
คุณแม่
แม่ confirm คนนี้ confirm ว่าไงแม่
confirm ว่าวันนี้ confirm ไปว่า3-1ไม่เป็นไร3-2ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
งอแงแล้วอ่ะเซตสองอะแบบ
แบบสะบัดแล้วนะแต่มัน
คุณหาน
ฮะ
หายเหนื่อยยังหายปวดท้องยัง
ถ้ามัน
หายแล้วก็ได้
หายแล้วเออหายแล้วหาย
หายแล้วไม่ปวดแล้วไม่ปวดอะไรแล้ว
เก่งมาก สักหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะสองสาววันนี้ เป็นไงบ้างคะ
ข้างนอกไปกินค่ะข้างนอกแบบอย่างนี้เลย
ตะคริวกิน เขาบอกว่าอะไรอย่าให้ถึงมืออย่าให้ถึงมือ
อย่าให้ถึงมือ
อย่าให้ถึงมือ ขอสัมภาษณ์อย่าเพิ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกลงไป
ก็อยากได้แต้มอ่ะก็
ตื่นเต้นไหม คุณทำดีแล้วคุณเก่งแล้วคุณกล้าแล้วกล้าแล้วเก่งมาก อันนี้อะไรยังไงคะ
ทีมเชียร์แบบว่าเชียร์ตั้งใจเชียร์มากถ้าไม่ได้เสียงเชียร์ของเราวันนี้
ถ้าไม่ได้เสียงใช่ไหมมัน
ถูกไหม
มันใช่ใช่โอเคเก่ง โอ้โห กัปตันคนเก่ง
เดียว อย่างนี้เลย
กัปตันคนเก่งเหรอวันนี้อ่ะ
ขอบคุณค่ะบล็อกเหรอบล็อกเดี่ยวทีนี้เลยบล็อกใช่เหรอบล็อกเดียว
วันนี้คุณเสิร์ฟด้วยเอ็ดด้วยนะ กี่ลูกวันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคุณทำได้เห็นไหม
มันร้องไห้ที่แบบทุกคนดีแบบทุกคนดีมาก
อะไรอะไรทุกคนดี
ความสุขมันล้นออกทางตา
อุ้ยคุณไม่ต้องร้องไห้นะไม่เป็นไรเราชนะเราชนะ
เขาดีใจอ่ะเขาดีใจที่แบบความสุขเขามันล้นออกทางตา
เราชนะ เราชนะ
มันแบบมันล้นออกทางตาไปทางตาดีใจ
โอเคเฮ้ยคุณนุช
อ่ะ
คุณลงไปคุณเก่งมากเลยคุณทำหน้าที่อะไรได้ดีมากเลยอ่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยเข้านะ
ได้เลยคุณไม่ทำให้3-0ผิดหวังเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เก่งมากอุ๊ยอันนี้ก็อันนี้เราเห็นคุณบล็อกอย่างนี้ด้วยบล็อกอย่างนี้เลย
บล็อกอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
เที่ยวอย่างเงี้ยยังไงทำไงคุณทำไง ยังไงยังไงเก่งมากโหเก่งมาก
บล็อกแบบ ไปได้ด้วยกันแล้วมองแล้วตัวคนนั้นใช่ไหม
ดี
สูงเลย
บรรยากาศตอนนี้นะคะโอ้โหไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะเพราะว่ามันดีไปหมดมีแต่ความสุขความโอ้โหแบบทุกคนแบบเฮฮายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนแบบว่า มีความสุขน้ำตามันเอ่อล้นแบบ
ไปว่ายน้ำเย็นเนี่ยคืออะไรวะเล่น
ล้นนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ ทีมสาวน้อยนะคะทำได้สำเร็จนะคะ ถึงจะแบบ อาจจะมีหลุดไปบ้างแต่ว่าคือน้องๆนะคะคือแบบ ดึงตัวเองกลับมาได้นะคะก็คือดีทุกคนดีวันนี้ของมวยยศรุ่น18ใช่เปล่า
โอเคต้องไป
โอเคติดตามเชียร์กันไว้ต่อด้วยนะคะ